อ๋อดีใจมากเลยเพื่อชาวนาค่ะ แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อทหารนะคะ
ขอบคุณเรื่องอะไรครับเจ๊
อ๋อที่มาจ่ายเงินให้กับชาวนาค่ะเพราะรอกันมานานแล้วอะค่ะเดี๋ยวว่าชาวนาก็จะเก็บเกี่ยวกันอีกแล้วแล้วก็ราคาก็ถูกก็อยากให้ช่วยเหลือในด้านนี้อีกอย่างอะค่ะ ให้ราคาแพงกว่านี้หน่อยอะ
ตอนนี้ขายได้ราคาเท่าไหร่
ตอนนี้ 4,000 5,000 5,400ฮะ
สูงสุดมันแค่ 5,700 1,700
5,700 5,800
เนี่ยอยู่ในเกณฑ์นี้ค่ะ
ขาดทุน
น้ำมันก็ตั้งถังละ 6,000 กว่าแล้ว
ลำบากไหมครับตอนนี้
ลำบากมากๆเลยครับ
ลำบากค่ะ แล้วเงินก็ไม่ออกก็ไม่รู้จะไปยืมหนี้ยืมสินใครมาซื้อน้ำมันนะคะ พอรู้ข่าวว่าเพื่อทหารจะมาจ่ายก็ดีใจค่ะ
รู้สึกของพี่ที่ได้เงินค่าเป็นไงบ้างครับพี่
ดีครับ
ดีใจไหมพี่
ดีใจครับ
แล้วเงินที่ได้เนี่ยไปทำอะไรครับพี่
โอ้โฮใช้หนี้ครับ หนี้เยอะจังเยอะครับเพราะได้ตังค์ช้าครับ
ครับ
ขอบคุณนะที่ทหารมายึดอำนาจแต่ก็ได้ ให้ค่าเงินค่าข้าวครับ แก่ชาวนาครับ